สวัสดีทุกคนวัอนี้มาเปลี่ยนมือกล้อง,องอคใครเม่ใหญ่ย,ย,ยัก <laughs> มืัอนี้ข่าวความแม่ใหญ่ยักคือเกา่าทุกคนมวัอนี้จะมานำเสนอเมนูใดมีเลยมีทั้งจำเด่นเกงหน่ม <c oughs> นไม่ว้าวไม่ก็เย็นแล้วเรียบร้อยนองเ,งน,เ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 อนาะเห็นแล้วว่ะน่าตอนนี้ชิมาเฮียแบบของแบบกลิ่นรอบๆตุ๊บปิ๊บตุ๊บลิ๊บนะก็คือนี่เลย นพักบัวใหญ่บ่แม่แล้ว嘛พักบัวใหญ่ทุกแป้งทอดเป็นว่า,าน่ะเนาะลองมืองดูแปง้งทอดทำมีอย่างแน่นี่โอ้ยสุปแปง้งทอดก็เทั่วไปในท้องตลาดนั่นแหละเนาะผสมอย่างนี้นล,ะละะ่ะจะผสมเครื่องปรุง <laughs> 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 หน่อยหนึงเนาะเออกระชมีเกลือแล้วก็มีผงวิเศษผงแซ่บหน่อยหนึ่งว่าใช่าหมหอยมักเค็มหน่อยเค็มหลายก็ใส่ตามใจมากเลยเออจะได้กินเค็มหลายไในลูกใสที่ทามืัอนี้แม่ใหญ่อยากเพิ่มข้าวขวเอง นี่เพื่อนเกียมไว้เป็นที่พ่อยอ้กันแล้วแม่แล้วเนาะหอมใบใหญ่ซอยเป็นบ่วงเป็นบ่วงทอดกรอบเขากันอย่างก็ได้เนาะแต่จะมีห่อนั้นเนาะนี่หลายอย่างอยู่ดอกกันแล้วแต่เลือกเอาเนาะมาสอะไรก็เลือกเอาเขาก็เกี่ยมเนาตอนนี้ข้างหมอนมันไว้มองน้งเนาะก็ชวดลงไปอ uh. ันน so you know so so mm ี hmm. so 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 down, down ้ควรไม่ใหญ่ยากเด้อหก่อยหนึ่งกายว่ากันเนาะ พร้อมแล้บอยยกไมอใหญ่ยากไข่ปลาคือสีหอนล่ะเกี่ยมรถและเอาถ้วยว้ไส่ทำแม่ล่างจากที่ว่าไม่ใหญ่ยายกทอดผักบัวใหญ่เป็นเชียรห้อยแล้วเพ่นก็นจะมาโซลีลาตั้มบักแตงวันนี้จะให้แม่ยายกแม่ใหญ่ยายกเข้าคัวเองเฮ็ดเองลงมือเอง สำหรับไผ่ท่ว่าอยากหู้วิธีเฮ็ดกัดต้องมาเบิ่งร้องอันน้อีทอันน้อีทที่เป็นอะไรเนาะโอ้มีเสียงอยู่ได้ยูนบอกได้ยูแบบนี้ได้ยูได้ยูจดจดจ้าโอ้ตะเซฟอยู่เด้อแต่เซฟอยู่เด้อแมนแล้วเราก็ต้องไปไหวเนาะเป็นแฮนด์สปีดบทันเนาะยันใหม่ก่อนบอก เรื่องกรเด้อไม่ใหญ่เด้อลงมือเข่าคว้วเองทุกคนสูตรไม่ใหญ่ยากาบยากเนะาะไผ่ท่ว่าอยากไปลองเหตุการ์ดซื้อนี่เลยแป้งคอดกอบอยากจืดก็อีย่างก็ได้บนกอยากจืดกระพอะกระพักก็ได้เนาะแ,นแต่เมื่อนี้เขาเลือกเป็นหัวบวัวใหญ่หอมบัวใหญ่นี่เลย บัเพีง่ายก็ได้มันก็เพี้ยงง่ายก็ได้อเห็นบ้บวาวเอาไปใส่ตัวนี้ให้มันเสด็จน้ำมันทุกคนมห้แล้วป้าคือเป็นผัดแซ่ไแผว แท้แท้วสแท้แท้าบ่เรือคือกรอกะลงทีน้ำแขงจะได้เลย้เอาเอาเอาแหนให้ไม่ยิ่งอยากคือกรอกแท้จะถ่ายบุมีไม้จิ้มดยเหรออืสมือกล้องอเนี่อันนี้ก็เป็นสมบูรณ์เป็นบ่วงๆแบบนี้แบบนี้อืมแทแบบนี้น่ะเพอาเอเดี๋ยวขอเจ้าชิบุญเบ่งซองคมสัน ถ้าอยากเห็นพวกครับกินสองคนเนาะไปติดแบบตามเลยซองคมส,สันแนลสบาตอนนี้มาเบิ้งซองไม่อยากก่อนวิธีทำมาหากินวิธีปรุงแต่งอาหารเทดจังใดจึงจะเลิศจึงจะแซบ่บนะใส่เห็นหงเลยจัดจัดไปเลยจ้า มาเบิงส่วนประกอบเกี่ยมไว้เป็นที่เยบร้อยมีบักแตงมะนาวมะเขือเทศลีกและที่สำคัญอาญิโนโมโตะใส่หลายแสบหลายผงวิเศษนี่เลยเห,หือนแม่ใหญ่ยางนี่เพิ่นเน้นลดซาติ ส้มหวานพี่น,อน้องฝกแ่กงหน่อไม้ยอยๆอันนี้แกงหน่อไม้เมีไผเด้อนี่เด้อตุไผมื้อหน้าล่ะสิให้ตุไผเข่าคัวไผใจดีมื้อหน้ามาชายตุไผเนะาะอะโอเคเริ่มเลยจัดไปปริก เสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จหมดเลยเสร็จหมดเลยเอาใจซะเลยว่ะมีใจว่ะแต่นี้เขาไปด้านประเภทเด่นเข่าตาเนาะเขาก็ต้องเป็นใครแบบอ่าพวกคุณผงเสพผงนัวไม่อย่างเขามีใครพร้อมเลยพอละพอละพอละตายละเอะไรนี่กระติ๊กอ่าคืออ่ะอเฮือันนี้เพิ่นเน้น

ต, the, ต้องสะดิ้งเด้อไม่ใหญ่ายากไม่ใหญ่ยากต้องสะดิ้งบอเครื่องปรุงเขาถึง,หง,งเหมือนกับบวชิการเฮชรแหงกับบวช้องต่ำแหลกสตัวแม่จึนว,ว่ะเขาป้วให้กินลูกพอดีพอดีแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วเ,เด้อจัดไป เลนบักเลนเลนวันนี้เพิ่นเข้าครัวเองข้าัวต้องตัดข้อมกันเลยเพราะว่าบักเลนกับบักแตงมันเนื้ออ่อนคือกะทต้องตัดต้องตัดว่าอาลงณ์้องตัดโอ้โห้ว้าวว้าวพูดด้บักแตงแตงต้มจัดเซพน้ำลายแตกจัดไป เสร็จสิ้นเป็นทีมพอยเบิงรงลีลาการต่ำของแม่ยายยักษ์มื้อนี้ยัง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 ไม่หยังยังา,าวเลยอ๋อใส่พร้อมกันหมดเลยเป็นบ่น,นี่อุ้ยน้ำหมกักหนาวว้ายอคิดแค่อด้๊ยังก็ตายต่างทีโบ๊ทวางไม่ได้ก็ไม่ใจฉีกได้เพียงหนึ่งพอแล้วบักเล่นกับไซร์ไล่ละ โอเคไปเลยซิกเนเจอร์ขอบปากาวจั่วเลยไปคา,าแพ่อืมอืมโอ้น้ำลายแตกโอ้ย,ตโ,อยโต๊ะกระสันให้สันว่าโคตรน่ะ เบิงอบวงอบวงให้เอาซิมไม่ไม่ยังยากโอเคครับค่อยก็โอเคแล้วตาเคยว่าละใส่หมดเลยส้มมันส้มแล้วเออน้ำป่าซิสเลนหน่อยนึงบ่าวพอดีความตัวความนัวเนาะอือ น้ำปลาพี่น้องคาดไว้ไม่พ่ายเซียนสนใจนัำสนุนปมาเด้อน้ำปูน้ำปลาประเด็ดแป้งม้วนปาเด้อปาละกคนบึงต้องเป็ี่นมือนเนาะไปใส่เนี่ยเอาตลาดเอามากินหรอเด็กเด็กเด็กนี่แหละอันนี้ก็คือตู้ไผ่แม่แล้วแม่ครัวคัวเอดนี่แหละ เอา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 กินยัวยัวใ่บวงกลางคำใหญ่ๆตัวๆัำใหญ่ๆเอามาเลิศป่เลิศน้ำลายแตกมาบอบอบอถอกเลยโอ้ยอบบวงมา ตัดเซ้ประเทศอบมาพูดนะโอ้ยได้แล้วแหละอืมได้ละไ,ไม่ได้จางจางในนึงป่ะหรือว่าเ็นบอ,นอหนนึงวะมัน,นมประเด็กเขาหน่อยเนาะเออประเด็กเขยพอๆอึออ่ม

ื่อนี้เพิ่นนำสนุอ่านเสนอเมนูให้กับคุ้มสันเป็นมือกล้องให้เพิน่นแต่ว่าเวลานี่นะทานไปแล้วแปดนาที <ing. s uck ling> ว้าว <s uck ling> <s uck ling> ปาริโต้ <s uck ling> นำลายแตก <S <s <uck ling> นี่อจับจานขึ้นมาบ้างดู้กินโทแบบนี้นะกินใส่กันคุยใส่กันนอกจืนกุบกบกบกอกกับตับกัะแทบโราจเด็ดกจับแบบนี้นี่ขาาดลยน้ำลายแตกเนาะไปไปกินกันดจุ๊บมาต้องตัวเองชอบคุมสันคุมสันได้ โอ้อาสบายดีเลยมเจอมาพี่ได้อ่าอันนี้ไม่อย่างไรเขามีเมนู้อย่างไรนี่อันนี้ไม่อย่างจำก่ได้จำมาพี่แตงจำมาแตงแกงเราไหมมันนี่น่ะโอ้มันจี่เฮียรเลยเ่สวนพ้มกันเอ้ยสวนกัเนาะเออเออมันจิงเฮียรนข้าวทั้กันอะทุกคนวันยักข้าวี นี่ตัวเนี่ยน้ำเป็นเมนูย่งกับนั้นก็เป็นแบบไฮโซในนึงเนาะอินเตอร์อินเตอร์เนาะโอเนียนกรอบอันนี้ป้าพีกไม่รู้โอเนียนกรอบปลาลาวเียบร้อยลาวไปเอาปยูน้ำได้ไหนะพวกลัวเอ็นไอดื่มไปก้งื่มไจืดหัวพวกกัวใหญ่ไปแล้วรู้นาจะเอือนื่ใ เนบบเปนอแีพน่มงีาี่ันนี้จคือีวาอย่างไงอันนี้าอแบแ่บกว่าคุณาดอะไรู้เพรเอมาแล้วแมีกีเราต้องเบ้ากันได้เพราะว่าทุกคนดูละวาน้ำีกันได้เลยแซ่บหวามีแตน้ำตา กินรถกินรถไม่เห็นไนะม่เห,เห็นแท้แจ็คอยู่เนี่นะต้องอย่างน้าแล้วป่ะกิข้าวกินข้าวทก่านไม่รู้แค <c oughs> นันเปจริง សូមសារងស្វើង្រោ់ទាំពិនជាក់ក្